หลังจากที่ผมได้ทดลองปลูกผักไฮโดรนะครับ ก็ได้มาประมาณ สิบสี่ วันแล้วนะครับ ตอนนี้เป็นชุดแรก จะมาย้ายเขาลงในกล่องโฟม ก่อนที่เราจะย้ายเราจะมาใส่ปุ๋ยนะครับ ผสมปุ๋ย เอ บี กัน ผมก็ได้เตรียมน้ำไว้แล้วนะครับ น้ำที่ผมใส่ไปก็ประมาณ ยี่สิบ ลิตรครับ จะใส่ปุ๋ยได้ประมาณลิตรละ สาม ซีซี เช่นปุ๋ย A ผมใส่ปุ๋ย A ก็จะใส่ หกสิบ ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรนะครับ ตอนนี้ ใส่ลงไปหลังจากที่เราใส่ปุ๋ย A แล้วผมก็จะเป็นปุ๋ย B ปุ๋ย B ก็อาจจะ หกสิบ ซีซี เหมือนกันนะครับนี้ เราจะมาเตรียมเขาลงใส่ตัวนี้เลยครับจะเห็นได้ว่าเริ่มมีใบจริงนะครับ แล้วก็มีราก ผมก็จะทำการย้ายเขาใส่ตรงนี้ ครับ ผมก็ให้ฟองน้ำเขาโผล่มาจาก ก้นหน่อยเนื้อครับ ผมก็จะปล่อยเขาทิ้งไว้นะครับ อีกเดือนหนึ่งนะครับ น่าจะ มาเริ่มเก็บผลผลิตได้นะครับ เพราะว่าอายุในการเก็บเกี่ยวเขาอยู่ที่ สี่สิบห้า วัน กดไลค์กดแชร์หรือใครที่มีความรู้ในการ ปลูกผักสลัดก็ช่วยมาคอมเมนต์บอกกันบ้างนะครับ ก็แนะนำกันมาได้นะครับผม